บทที่ 69 พอน้องชายพารถเครื่องออกจากบริเวณหน้าบ้านของนางปริม คุณใหญ่ก็พูดถึงปัญญาเยโป้งของเธออย่างชื่นชมเอ็นดู พูดถึงเยโป้งก็น่าหรอกที่วันชาติกับสปนของเล็กจะสนใจ เด็กคนนี้นอกจากจะเป็นเด็กดี ฉลาด แล้วยังสวยโดยไม่ต้องเสริมแต่งอะไรมาก อย่างเมื่อกี้เพียงแค่เปลี่ยนชุดอยู่กับบ้านออก สวมเสื้อที่พี่ซื้อให้ก็มองแปลกตาสะดุดตาแล้ว ความจริงครอบครัวนี้หน้าตาดีกันทั้งนั้น แม่ปรางกับแม่ปริม เมื่อสาวๆก็ต้องจัดว่าเป็นคนสวย แต่แม่ปริมดูเหมือนจะสวยกว่าพี่สาว แต่พอมาเปรียบกับลูกสาวแล้ว แม่เทียบไม่ติดถ้าอยู่ในวัยเดียวกัน แสนสวงหันมามองพี่สาวนิดหนึ่ง แล้วก็หัวเราะชอบใจเสียงดัง หัวเราะเยาะอะไรพี่ คุณใหญ่ถามเสียงขุ่น ผมไม่ได้หัวเราะเยาะครับ ผมเพียงแต่ขำพี่ใหญ่ต่างหาก รีบปฏิเสธและสารภาพตามความจริง เล็กขำอะไรพี่ เสียงที่ถามยังขุ่น ในสายตาของพี่ใหญ่มีใครเป็นเด็กดี ใครสวย ใครน่ารัก เท่ายายตาโตของพี่ใหญ่บ้างไหมครับ ตอบด้วยการถามเสียงปนหัวเราะ คุณใหญ่ค้อนน้องชายอย่างของขวาง ก่อนที่จะตอบถึงเหตุผล สวย น่ารักน่ะ มีถมไป แต่ที่เป็นเด็กดีไม่มีอะไรเสียหาย ฉลาดทันคน รู้จักวางตัวอย่างเหมาะสมไม่เกินงาม ทั้งที่อายุยังน้อย พี่ยังไม่พบใครถูกใจเท่า ลงเสียงหนักตอนท้าย ทั้งพูดต่อไปอย่างไม่ค่อยพอใจ นี่ แล้วเมื่อไหร่จะเลิกเรียกยายโป้งว่ายายตาโตเสียที คงเมื่อยายคนโปรดของพี่ใหญ่ตาเล็กลงกว่านี้ก็มังครับ แกล้งยั่วเย้าพี่สาว เล็กคงไม่ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ ถึงได้ค่อน ถ้าจะชอบที่ตาไม่โตเท่าไหร่ แต่เขียนขอบตาเสียเหมือนพวกนางงิ้ว แล้วก็แต่งหน้าทาปาก จนมองไม่รู้ว่าหน้าที่แท้จริงเป็นยังไง แสนสวงนึกขำพี่สาวมากขึ้น รู้ดีว่ากระทบเขาไปถึงมาลาตีที่ชอบแต่งหน้าจัด ผมพูดนิดเดียว พี่ใหญ่ร้ายยาวใหญ่เลย พี่ใหญ่กับคุณแม่เหมือนกันจริงๆ ใครแต่ยายคนโปรดไม่ได้ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ คนโปรดของฉันน่ะ ใครอย่าแตะ แสนสวงหัวเราะอีก พลางกดแตรเบาๆ เมื่อพารถมาจอดหน้าประตูใหญ่ของบุษราคัม ระวังเถิด อย่าไปเผลอเรียกยายโป้งต่อหน้าว่ายายตาโต โป้งจะเคืองเอา ถ้ารู้ว่ากระโปรงตัวไหนเล็กเสียให้ พี่รับรองว่าแกไม่มีวันยอมใส่ พูดจบก็หัวเราะขึ้นบ้าง และลอบมองน้องชาย เมื่อไม่มีใครบอกโป้งจะไปรู้ได้ยังไงครับ เรื่องนี้มีแต่ผมกับพี่ใหญ่เท่านั้นที่รู้ พี่อาจจะบอกเสียเองก็ได้ อ้าว อุทานอย่างตกใจ พลางพารถแล่นเข้าไปในบุษราคัม เมื่อนายจรมาเปิดประตูให้ คุณธนัทยังไม่กลับ เดี๋ยวจะชวนให้อยู่กินข้าวเย็นด้วย คุณใหญ่แกล้งพูดไปถึงว่าที่น้องเขยเสีย เมื่อเห็นรถเขายังจอดอยู่ ทั้งทำเป็นไม่สนอะไรใจอะไรน้องชายอีก พอน้องชายจอดรถสนิท คุณใหญ่ก็รีบเปิดประตูรถลงไปก่อน และบอกทองก้อนกับลำไยให้ช่วยกันขนของหลังรถไปจัดการเก็บให้เรียบร้อย พี่ใหญ่ แสนสวงเดินตามเรียกพี่สาว อะไร ผู้เกิดก่อนทำเป็นหันมาถามอย่างงงๆ เรื่องนั้นพี่ใหญ่อย่าไปบอกโป้งนะครับ ผมหมายถึงเรื่องกระโปรง ผมอยากทำอะไรอะไรให้โป้ง บ้าง เป็นการแก้ตัวที่ผมเท่ากับเป็นต้นเหตุให้ฮันนี่ไปก้าวร้าวระรานโป้ง แสนสวงพูดเป็นการวิงวอนร้องขอ ก่อนที่จะพากันเข้าไปร่วมวงสนทนากับคุณหญิงมารดา ชื่นสวงและธนัท ด้วยเข้าใจว่าพี่สาวคนโตจะไปบอกปัญญาดังที่กล่าว ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องกลั้นหัวเราะไว้ พี่จะไม่พูดอะไร ตราบใดที่รู้ว่าน้องชายของพี่เป็นคนรักความยุติธรรม ไม่เห็นว่าคนรักของตัวทำอะไรเป็นถูกต้องไปหมด เรื่องความยุติธรรม เมื่อผมเป็นลูกคุณพ่อคุณแม่ เป็นน้องชายของพี่ใหญ่ ผมก็ต้องสืบสายเลือดอยู่แล้ว อะไรผิดก็ว่าผิด อะไรถูกก็ว่าถูก พี่สาวหัวเราะ เรื่องอย่างนี้พี่ว่ายังไม่มีอะไรแน่นอนหรอก เพราะบางทีความรักมันก็ทำให้อะไรไขว้เขวไปได้เหมือนกัน แต่นั้นต้องไม่ใช่นายแสนสวงสราวิน น้องชายของพี่ใหญ่ บอกเสียงหนักแน่น พรสวงลอบยิ้มอย่างพึงพอใจในคำพูดของน้องชาย ด้วยรู้ว่าเขาพูดจากใจจริง ทั้งจะต้องทำตามที่พูด ต่อจากนั้นสองพี่น้องก็เข้าไปร่วมวงสนทนากับผู้เป็นแขก เย็นนี้ถ้าไม่มีธุระอะไรที่ไหน อยู่ทานข้าวด้วยกัน พรสวงกล่าวเชิญผู้ที่จะเป็นเขย ธนัทยิ้มอ่อนโยน แม่ชวนแล้วจ้ะ ตกปากรับคำแล้วด้วย คุณหญิงชื่นหทัยตอบแทนธนัท และนึกขำปนเอ็นดูในความสุภาพเรียบร้อย พูดน้อยของเขาไม่ได้ ซึ่งทุกอย่างไม่ใช่การเสแสร้ง มันเป็นนิสัยที่แท้จริงของเขา ดังนั้นท่านจึงมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่า เมื่อชื่นสวงแต่งงานกับธนัทแล้ว คงไม่ได้รับความผิดหวังในชีวิตคู่อย่างแน่นอน ตอนนี้พี่กับน้องกลับมากันแล้ว กลางว่าจะไปดูหนังก็ไปสิ ไม่ต้องเป็นห่วงแม่แล้ว แต่อย่าลืมว่าต้องกลับมากินข้าวที่บ้าน คุณหญิงพูดขึ้นอีก ค่ะ ชื่นสวงรับคำ แล้วก็หันไปชวนพี่สาวกับน้องชาย พี่ใหญ่กับเล็กไปไหมคะ ไปกันเถอะ อย่าลืมที่คุณแม่สั่งล่ะ คุณใหญ่บอกน้องสาว เชิญพี่กลางเถิดครับ ผมอะไม่อยากเป็นบุคคลที่สาม แสนสวงเย้า ไม่เป็นไรหรอกครับ ไปกันหลายคนสนุกดี ธนัทรีบบอก ส่วนชื่นสวงคอน้องชายและพูดว่า เมื่อไม่ไปก็อย่าไป ไม่ต้องพูดมาก เมื่อธนัทกับชื่นสวงออกไปดูภาพยนตร์กันแล้ว คุณหญิงก็ถามลูกสาวคนโตว่า ใหญ่ ถ้าจะไปใจของเสียเยอะแยะสิ ถึงได้กลับช้า ที่ช้าเพราะไปแวะที่บ้านแม่ปริมด้วยค่ะ รายงานให้คุณหญิงมารดาร่วงรู้ ซื้ออะไรไปฝากบ้างล่ะ ยายโป้งเป็นยังไงบ้าง ขยันท่องหนังสือค่ะ คงพยายามจะเอาเกียรตินิยมให้ได้เมื่อเรียนจบ คุณใหญ่ตอบคำถามหลังก่อน อย่างรู้ใจคุณหญิงมารดา แสนสวงนั่งยิ้มอยู่ตลอดเวลา เล็กเขาซื้อผลไม้กับขนมไปฝาก ใหญ่ไปพบชุดเสื้อกระโปรงน่ารักเข้าก็เลยซื้อไปฝากโป้ง รวมทั้งกระโปรงที่จะใส่ไปเรียนด้วย ดีแล้ว เท่าที่แม่เห็นกระโปรงใหม่ๆ ไม่ค่อยว่าจะมี บอกให้ใหญ่ช่วยซื้อช่วยดูให้เหมือนกัน พอดีใหญ่ซื้อให้เสียก่อน หากยังไงคิดเงินในกองกลางของแม่ก็แล้วกัน ไม่เป็นไรค่ะ ใหญ่ออกไปแล้ว ของคุณแม่ไว้ดูเสื้อก็แล้วกันค่ะ นี่ใหญ่ยังไม่ได้ซื้ออะไรให้ป้าง เพราะเกรงว่าจะกะไม่ถูก ตอนนี้รู้สึกว่าป้างจะสูงขึ้น โตขึ้นจนผิดตา ตามประสาเด็กผู้ชาย ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวป้างจะนึกน้อยใจได้ ท่านพูดอย่างเห็นด้วย ทั้งพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อปัญญาและปายาต จะพูดไปก็เหมือนลำเอียง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ต้องคิดถึงยายโป้งก่อนตะป้าง ยายบอกหรือเปล่าว่าแม่คิดถึงโป้ง บอกค่ะ พอสอบเสร็จแม่ปริมคงให้รีบมากราบคุณแม่ ประมุขของบ้านบุษราคำพยักหน้ารับรู้อย่างพอใจ ครั้นคิดถึงอะไรบางอย่างขึ้น ก็บอกลูกชายว่า อ้อแม่ลืมบอกไปว่าเล็กออกไปข้างนอกสักชั่วโมงหนึ่งได้ วันชาติโทรมาหา สั่งให้เด็กบอกเล็กว่าพอกลับมาให้โทรไปหาด้วย ครับ เล็กคงปิดมือถือกระมัง เห็นว่าโทรเข้ามือถือก็ไม่ติด เล็กเขาเปลี่ยนมือถือใหม่ค่ะ เบอร์ใหม่ยังไม่ค่อยมีใครรู้เพราะเลี่ยงจากคนบางคน พี่สาวตอบแทนยิ้มยิ้ม คุณหญิงพยักหน้ารับรู้พอจะเข้าใจจุดประสงค์ของลูกชาย ผมขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะโทรไปหานายชาติ ไม่รู้ว่ามีธุระอะไรของเขา แสนสวงเอ่ยขอตัวจากคุณหญิงมารดาและพี่สาว เมื่อร่างเขารับไปแล้ว คุณหญิงก็เอ่ยถามลูกสาวคนโตที่เล็กเขาเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ไม่บอกใคร เพราะรำคาญไม่อยากติดต่อกับแม่ฮันนี่ของเขาหรือ ใหญ่คิดว่าใช่ค่ะ เพราะตอนนี้เล็กพยายามตีตัวออกห่างจากเด็กคนนั้น ดีแล้วที่เล็กคิดได้อย่างนั้น เมื่อเห็นว่าจะไปกันไม่ได้ ก็ควรห่างๆเสีย เกี่ยวกับเรื่องคู่ครอง เมื่อเล็กรับปากเป็นการให้สัญญากับคุณแม่แล้ว ว่าจะไม่ให้ผิดหวัง ก็คงไม่ให้ผิดหวังหรอกค่ะ พรสวงพูดอย่างเชื่อมั่นในตัวของน้องชายเธอ แม่ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น ในเมื่อเล็กเป็นลูกผู้ชายคนเดียวที่จะสืบสกุลสราวินของคุณพ่อ การที่จะคิดแต่งงานกับใครสักคน ควรคิดด้วยว่าเหมาะสมกับการจะเป็นแม่ของผู้จะสืบทอดสราวินต่อไปหรือไม่ อย่างเด็กฮันนี่ แม่พยายามทำใจให้เป็นธรรมยังไง ก็ยอมรับไม่ได้ ใหญ่ก็เหมือนคุณแม่ค่ะ ตอนนี้กลางเองก็เริ่มจะเห็นด้วย เพราะฉะนั้นคุณแม่เลิกกังวลได้ค่ะ เผื่อเล็กเขาเกิดรักของเขาขึ้นมา พูดขึ้นลอยๆ พรสวงหัวเราะ ถ้าเป็นอย่างที่คุณแม่ว่า เล็กคงไม่เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ และไม่ยอมบอกให้ฮันนี่รู้อย่างที่เขาทำอยู่หรอกค่ะ ตกลงแม่เชื่อใหญ่จะได้สบายใจไร้กังวลเสียที ท่านพูดพร้อมกับหัวเราะตามลูกสาว ทางด้านแสนสวงเมื่อแยกจากคุณหญิงมารดากับพี่สาวมาแล้ว เขาก็จัดแจงเปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำ ชำระกาย และจึงได้โทรศัพท์ไปหาวันชาติ เนื่องจากคิดว่าคงไม่มีธุระสลักสำคัญอะไร ไม่เช่นนั้นคงจะฝากให้เขาโทรย้อนกลับไปหาด่วน พอวันชาติรู้ว่าแสนสวงโทรมา เขาก็รีบมารับสายทันที สวัสดีครับ เปิดฉากยั่วเย้าเสียงปนหัวเราะ ไม่ต้องมาสวัสดงสวัสดีอะไรหรอก อยากรู้ที่โทรไปหาฉัน มีธุระอะไรหรือเปล่า เห็นว่าออกไปซื้อของกับพี่ใหญ่ เพิ่งกลับมาหรือ วันชาติตอบไม่ตรงคำถาม ใช่ ว่าแต่นายมีเรื่องอะไร อย่าลืมว่าฉันเป็นฝ่ายถาม ขอให้ตอบให้ตรงคำถามหน่อย แสนสวงเตรียมดักคอ วันชาติหัวเราะชอบใจ แบบนี้ไปเป็นอาจารย์เมื่อไหร่ ลูกศิษย์คงนินทากันเป็นแถว ว่าอาจารย์แสนสวงเขี้ยว ใครตอบผิดเพี้ยนไปนิดหนึ่งคงไม่ได้คะแนน แต่สำหรับศิษย์สาวๆสวยๆ อาจยกเว้นก็ได้ นี่ นายชาติ ถ้าไม่มีอะไรฉันจะวางหูนะ แสนสวงขู่ ใจเย็นๆสิครับ อาจารย์ ไม่อยากฟังเรื่องสำคัญหรือยังไง เรื่องสำคัญอะไร เริ่มสนใจ ความจริงเรื่องนี้ทุกคนมันห้ามไม่ให้ฉันบอกนาย แต่ฉันคิดว่านายควรจะรู้ อย่างน้อยก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม อย่าว่าฉันออกนอกเรื่องอีก ฉันเพียงแต่เริ่มอารัมภบทให้นายรู้ก่อนเท่านั้น จัดแจงชี้แจงก่อนจะถูกขัด เมื่ออารัมภบทแล้วก็เริ่มสักทีสิ เริ่มก็เริ่ม เมื่อคืนวานฉันไปเที่ยวผับกับนายจาง เพื่อที่มาจากฮ่องกง แล้วก็พรรคพวกเขาอีก3คน เลยได้ไปพบกับแฟนของนายกับพี่สาว ดิ้นสุดฤทธิ์อยู่กับฝรั่ง ครั้งแรกฉันก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นคุณฮันนี่กับพี่สาว เพราะสวีทกับไอ้หัวแดง2คนนั่นราวกับเป็นแฟนกัน ฉันเล่าเรื่องนี้ให้เจ้าพลเจ้าทีมันฟัง มันต่างห้ามฉันไม่ให้บอกนาย แต่ฉันมาคิดดูแล้ว ฉันต้องตัดสินใจบอก ในเมื่อมันเป็นเรื่องที่นายควรจะรู้ ถึงแม้ว่ามันจะทำให้นายไม่สบายใจก็ตาม ขอบใจนายมาก ชาติ นายตัดสินใจถูกต้องแล้ว ที่ช่วยไม่ให้ฉันโง่ แสนสวงกล่าวด้วยเสียงที่เป็นปกติ แต่กระนั้นวันชาติก็ยังไม่สบายใจ สวง ฉันโทรมาทำให้นายไม่สบายใจหรือเปล่า นี่ถ้าไอ้สองคนนั้นมันรู้เข้า มันคงเล่นงานฉันแน่ ในเมื่อมันห้ามแล้ว ถามอย่างวิตก ฟังให้ดีนายนะนายชาติ ว่าฉันขอบใจนายมากสำหรับเรื่องนี้ นายตัดสินใจถูกต้องแล้ว ที่ไม่ต้องการให้ฉันไม่เป็นคนโง่ หูหนวก ตาบอด เพราะฉะนั้นนายสบายใจได้ แสนสวงบอกเสียงหนักแน่น นายไม่รู้สึกอะไรเลยหรือ คราวนี้วันชาติถามอย่างแปลกใจ รู้สึกดีขึ้น ถ้าฮันนี่เขามีทางเลือกที่ดีกว่าฉัน ตอบพร้อมกับปิดท้ายด้วยการหัวเราะ นายพูดเหมือนไม่ได้รักฮันนี่ ฉันอยากจะพูดว่าถึงรักก็ยังไม่เต็มร้อย เพราะอยู่ในระหว่างศึกษาอุปนิสัยใจคอซึ่งกันและกัน ในเมื่อการแต่งงานคือการร่วมทุกข์ร่วมสุขของคนสองคนไปจนตลอดชีวิต ถึงฉันจะเป็นผู้ชาย การหย่าร้างอาจไม่เสียหายอย่างผู้หญิง แต่เมื่อแต่งงานแล้ว ฉันก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เพราะถ้ามีลูกเด็กก็จะกลายเป็นเด็กมีปัญหา ชีวิตขาดความอบอุ่น ฉันเข้าใจนายแล้ว เพราะฉะนั้นนายสบายใจได้ว่า นายไม่ได้ทำ อะไรให้ฉันกลัดกลุ้มไม่สบายใจ รู้ไหมว่าการกระทำของนายทำให้ฉันสบายใจมากขึ้นต่างหาก สำหรับการตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับฮันนี่ แสนสวงย้ำให้วันชาติคลายวิตกกังวล งั้นฉันก็ค่อยโล่งอก ไม่อยากถูกไอ้สองคนนั่นมันสวด ถ้ามันรู้ว่าฉันมาเล่าให้นายฟัง น้ำเสียงที่พูดของวันชาติบอกให้เขารู้ว่าโล่งอก ดังที่กล่าว จากนั้นก็เรียบเคียงถาม นายคงไม่ชอบใจการกระทำบางอย่างของฮันนี่ เช่น เรื่องที่ปล่อยข่าวออกไป เหมือนเป็นการผูกมัดนายทางอ้อม นั่นก็เรื่องหนึ่ง แล้วก็ยังมีอีกเรื่องอื่นหลายเรื่อง ซึ่งฉันไม่อยากพูด ไม่กล้าบอกว่ามีเรื่องปัญญาเกี่ยวข้องอยู่ด้วยหลายครั้ง ซึ่งครั้งหลังนี้ เขาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก จนยากที่จะให้อภัยได้ ลงแบบนี้ นายกับฮันนี่คงลงเอยกันยาก วันชาติเดา ก็เห็นจะเป็นอย่างที่นายว่า แสนสวงยอมรับทันที อย่าให้เรื่องที่ฉันเล่าให้นายฟังเป็นสาเหตุใหญ่ก็แล้วกัน นายควรพิสูจน์ให้แน่ชัดเสียก่อน บางทีเธออาจต้องการประชดนายก็ได้ ที่ระยะนี้นายห่างเหินไปจากเธอ แสนสวงหัวเราะ เมื่อรู้ว่าถึงอย่างไรวันชาติก็ยังอดวิตกกังวลไม่ได้ เรื่องที่นายเล่าให้ฉันฟัง รับรองว่าไม่ใช่สาเหตุใหญ่สำหรับฉัน เมื่อฉันกับฮันนี่ยังไม่ได้มั่นหมายกัน เธอก็มีสิทธิ์จะไปสนิทสนมกับใครก็ได้ ฉันเองก็ไม่เคยคิดจะปกปิดสิทธิ์ของเธอ ปิดกั้นเธอไว้ และนายก็คงไม่ปิดกั้นตัวเองด้วยใช่ไหม เย้าถาม ใช่ ตอบรับเสียงชัดเจน หนักแน่น ตอนนี้ลูกศิษย์ของนายเป็นยังไงบ้าง วันชาติถามไถ่ไม่ค่อยเต็มเสียง ลูกศิษย์ไหน อีกฝ่ายหนึ่งแกล้งย้อนถาม ทั้งที่รู้ว่าเพื่อนรักหมายถึงใคร ก็เจ้าพราหมณ์น้อยแสนสวย ในวันแซยิดของคุณแม่ จะบอกว่าโป้งก็สิ้นเรื่อง พูดอย่างขำๆและขวางๆปนกัน เมื่อรู้ว่าวันชาติยังคงสนใจปัญญาอยู่ ดังที่พี่สาวของเขาพูด ส่วนสพลนั้นดูเหมือนจะเปิดทางให้วันชาติก่อน ตอนนี้โป้งยังไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของฉัน พอขึ้นปี3ฉันถึงจะสอน และก็จะบอกให้ว่า ตอนนี้อย่าไปยุ่งอะไรกับโป้ง เพราะกำลังมุดูหนังสือสอบ บอกเหมือนหวังดี แล้วก็อดนึกละอายใจไม่ได้ เมื่อรู้ว่าลึกลงไปในความรู้สึกของเขากำลังหวงแหนปัญญา แม้กับวันชาติซึ่งเป็นเพื่อนรัก งั้นรอให้สอบเสร็จเสียก่อน จะลองไถลไปเยี่ยม หากยังไงนายช่วยประสานงานด้วยก็แล้วกัน ขอร้องอย่างกระดากกระดากในตอนท้าย ได้ แต่ขอบอกกล่าวเอาไว้ล่วงหน้าเสียก่อนว่า อย่าไปทำให้เด็กจิตใจไขว้เขว ลูกเขาเรียนเก่ง เดี๋ยวการเรียนตกไปฉันจะพลอยเสียคนไปด้วย จัดแจงเตือน โธ่ ฉันรู้หรอกนะว่าอะไรควรไม่ควร ข้อสำคัญ ท่าทางคุณโป้ก็ไม่ใช่เด็กประเภทอ่อนไหวกับอะไรง่ายๆ วันชาติพูดอย่างยกย่องปัญญา ด้วยเขาพอจะอ่านนิสัยของเธอออก เพราะฉะนั้นนายไม่ต้องกังวลว่าฉันจะไปทำอะไรให้นายเสียหายไปด้วย ในฐานะที่ฉันเป็นเพื่อนของนาย ฉันจะถือคติที่ว่าช้าๆได้พร้าเล่มงาม ก็ดี ลูกสาวของเขายังเรียนหนังสืออยู่ ฉันคอยได้ บอกจากใจจริง จนแสงสวงหงุดหงิด จึงชวนสนทนาเรื่องอื่นเสีย หลังจากที่แสนสวงสนทนากับวันชาติแล้ว เมื่อพบคุณหญิงมารดา ท่านก็ถามเป็นเชิงเตือน ด้วยเกรงว่าเขาจะเผลอลืมไป เล็กโทรไปหาวันชาติหรือยัง โทรไปแล้วครับ เพิ่งคุยกับเขาเสร็จ ตอบพลางทรุดตัวลงนั่งบนโซฟา ตัวที่อยู่ตรงกันข้ามกับโซฟาตัวยาว ที่คุณหญิงมารดากับพี่สาวคนโตนั่งอยู่ คงจะโทรไปชวนออกไปไหนกะมัง คุณใหญ่เดายิ้มยิ้ม เปล่าครับ นายชาติเขาไปพบเห็นอะไรมา ก็เลยโทรมาเล่าให้ผมฟัง ตัดสินใจเล่าความจริงให้ล่วงรู้ เมื่อคิดว่าไม่มีความจำเป็นอะไรที่เขาจะต้องปิดบัง วันชาติเขาไปพบเห็นอะไรมา คุณหญิงถามอย่างสนใจ เขาพาเพื่อนชาวฮ่องกงมาเที่ยวที่เมืองไทยไปเที่ยวผับ ก็เลยไปพบฮันนี่กับคุณรีน่าที่นั่นด้วย แต่เธอไม่เห็นเขา สองคนนั้นไปกับใคร คราวนี้คุณใหญ่ถาม ฝรั่งสองคนครับ จบบทที่ 69